บักแง้วบักแง้ว ลิ้นจี่อีสานครับจักบาทนี่ครับนี่มัดหนึ่ง เก้าบาท มัดละสามบาท ไข่ผำครับ บักยางป่า ผู้มื้อนี้คึกคักคนหลาย มีแต่บักยาง อยู่งามๆเด้อเนาะชิมได้ชิมได้ครับ นี่ก็บักแง้ว แม่นทั้งนั้นเลย ได้แม่หมานบ่ครับมื้อนี้หมานอยู่บ่ กำลังหมาน ผักกูดนี่จักบาทนี่ ผักกูดสิบบาท ไข่มดแดงสดๆครับไข่มดแดง จักบาทแม่กองนี่ กองห้าสิบบาท บักสตอก็มีครับสตอ มีแต่แม่ค้าขายบักแง้วบักยางครับ โอ้ดอกกระเจียวมีแล้วบ่นี่หน้านี่หน้านี่แล้วเนาะ ดอกกระเจียว จีนูนก็มีครับจีนูน ตลาดนัดบักยางนั่นนะครับ บักแง้วหวานบักแง้วหวาน มัดเศร้าบาทเศร้าบาท น้ำผึ้งเดือนห้าก็มีครับ หน่อไม้หกสิบบาทห้าสิบบาท ผักหนามบักยาง บักแง้ว ตลาดนัดชุมชนครับ ทางขึ้นช่องโตมีทุกวันจันทร์วันพุธ วันศุกร์ ตั้งแต่แปดโมงเช้าไปเลยครับ จนกว่าของสิเบิด
ยายได้แล้วบ่หน่อไม้น่ะ หน่อเท่าใด
โอ้ตลาดคึกคักแฮง
สองหน่อห้าสิบบักใหญ่
ออนซอนแต่บักแง้วบักยางนี่หลายแฮง นี่ก็แม่นครับ ชีนูนตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่ๆจักบาทละครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท แปดสิบบาทพี่น้องมาเด้อนี่ ใส่น้ำขวดก็มี ขวดนี่ห้าสิบบาทครับ
แม่น้อย
จีนูน อันนี้ตัวหน่อยอีกพันหนึ่งเนาะ ตัวหน่อยบ่หอยก็มีครับ บักสีดาบักม่วงสุก แก้วขมิ้นบ่นี่ ชาวลุ้นได้หยังมาขาย